สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับโพสต์ TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับก่อนอื่นก็เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับเปิดแท็บใหม่ออกมาพิมพ์ค้นหา KM Social นะครับลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลย กดเข้ามาเพื่อนๆเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมและถ้าหากเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับหรือขี้เกียจหานะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับผมให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างเนี่ยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะฮะแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเราก็กลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยโดยทางด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับก็จะเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับคำสั่งซื้อใหม่ที่เราอยู่กันประวัติการสั่งซื้อเติมเงินนะครับติดต่อแอดมินจะอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะฮะ มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ ยอดเงินนะครับสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับ ให้เพื่อนมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมี2ช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับก็จะมีช่องทางนะครับสแกน QR code ทุกธนาคารเลยแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับผม สำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำ บิตคอยน์นะครับหรือ Ethereum มาใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับผมก็ เลือกกันได้เลยนะครับผมด้านล่างก็จะเป็นนะครับประวัติการเติมเงินนะครับของเพื่อนอยู่ตรงนี้ สำหรับการเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่ถนัดกันได้เลยนะครับผมผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดจ่าย QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับง่ายมากๆเลย แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมากดสั่งออเดอร์ดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับมันเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็เลื่อนมาบริเวณ TikTok นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มแชร์นะครับมาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆก็ลองอ่านแล้วก็เลือกกันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะฮะมาด้านล่างช่องลิงก์นะครับช่องจำนวนช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของโพสต์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับบน TikTok นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้เลยส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดแชร์ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะ ก็เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับแต่ตอนนี้ที่โพสต์นะครับมียอดแชร์อยู่ที่1แชร์นะครับ เพื่อนๆก็เข้ามา copy link โพสต์นะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์ ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับเพื่อความชัดเจน เมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าใช้จ่ายโชว์ขึ้นมานะครับผมก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะฮะเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งเลยนะเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆกดส่งแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องข้อความเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะถ้าเพื่อนๆต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม โดยหน้านี้นะครับก็จะมีประวัติการกดออเดอร์ที่ผ่านมาของเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับที่หน้านี้โดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ารอดำเนินการแต่ด้านซ้ายมือจะเป็นรหัสออเดอร์นะครับตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะ และถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับ กดที่ติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหาอย่างเช่นกดสั่งออเดอร์ไม่ติดเติมเงินไม่เข้านะครับ หรือว่าบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ หรือปัญหาอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ก็มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับออเดอร์หรือการชำระเงินนะครับ มาแจ้งปัญหาที่ช่องที่ 2 แล้วก็ใส่เลขออเดอร์เข้าไปที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับว่าปัญหาของเพื่อนคืออะไรนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับในการแก้ไขปัญหานะฮะ หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆสามารถแคปรูปภาพได้ทันนะครับ ตอนเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถเข้ามา add ไฟล์รูปภาพเข้าไปได้นะครับที่ attach ไฟล์ตรงนี้นะครับผม และหากเพื่อนๆชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ กดที่แนะนำเพื่อนนะครับ มา copy ลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ3%นะครับเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะฮะ เรามาลองกดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับ เรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับ โดยตอนนี้นะครับที่หน้าโพสต์นะครับมียอดแชร์อยู่ที่ 1 แชร์นะครับ เดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะฮะ มาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดแชร์แล้วนะขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับ1นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 113 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะฮะใจดีมากๆเลยนะครับค่าบริการก็ถูกนะครับเพื่อนๆก็ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์นะครับ KM Social ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าหากเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะ ก็อย่าลืมเข้ามาใช้งานกันนะครับ วันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ